สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อ เมื่อจ่ายประกันสังคม ผู้ประกันตนจะได้รับอะไรกลับมาบ้าง ก่อนอื่นเลย เราจะมีคำถาม warm up เกี่ยวกับความรู้พื้นฐานด้านประกันสังคมที่ทุกคนควรทราบกันค่ะ คำถามแรก ถ้าเราถูกรถเฉี่ยวชนและมีแผลเล็กน้อย ประกันสังคมจะช่วยอะไรเราได้บ้าง A ค่ารักษา B ค่าทดแทนรายได้ C เงินทดแทนทุพพลภาพ ใช่แล้วค่ะ คำตอบก็คือ A และ B เมื่อเราถูกรถชน เราจะได้รับค่ารักษาพยาบาลจากประกันสังคมค่ะ และยังได้รับค่าทดแทนในกรณีที่ขาดรายได้อีกด้วย แต่ในกรณีของค่าทดแทนทุพพลภาพ จะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อเป็นบาดแผลที่ทำให้เกิดอาการรุนแรง ในกรณีนี้จึงไม่นับนั่นเอง คำถามถัดมาเป็นคำถามเกี่ยวกับเงินทดแทนค่ะ คำถามมีอยู่ว่า นาย A เป็นบุคคลว่างงานที่สมัครประกันสังคมไว้ นาย A จะได้รับเงินทดแทนสูงสุดกี่บาท A 15,000 บาท B 10,000 บาท C 20,000 บาท คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ A 15,000 บาทค่ะ เพราะว่าเมื่อเราสมัครประกันสังคมไว้ ในกรณีที่กลายเป็นบุคคลว่างงาน ก็จะได้รับเงินทดแทนที่คำนวณจากฐานเงินสมทบ เริ่มต้นที่ 1,650 บาท ถึง 15,000 บาทค่ะ และคำถามสุดท้าย คำถามคือ พ่อแม่ที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 จะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรต่อคนเดือนละเท่าไหร่ และได้รับตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ A 700 บาท แรกเกิดถึง 7 ปี B 600 บาท แรกเกิดถึง 10 ปี C 800 บาท แรกเกิดถึง 6 ปี คำตอบก็คือ 800 บาทต่อเดือน และได้รับเงินตั้งแต่แรกเกิดถึง 6 ปี เงินสงเคราะห์บุตรเป็นสิทธิประโยชน์สำหรับพ่อแม่ที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือ 39 ค่ะ ยินดีด้วยค่ะทุกคน เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็คงจะมีความรู้พื้นฐานต่อประกันสังคม และจุดประสงค์กับความครอบคลุมของประกันสังคมแล้ว แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ และนี่คือสิ่งที่ผู้ประกันตนจะได้รับเมื่อร่วมสมัครประกันสังคม 1. ค่ารักษาพยาบาล เมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วย ผู้ประกันตนจะได้รับค่ารักษาพยาบาล ทั้งในกรณีผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน 2. ค่าทดแทนการขาดรายได้ หากผู้ประกันตนไม่สามารถทำงานได้เนื่องจากเจ็บป่วย จะได้รับค่าทดแทนการขาดรายได้ 3. เงินทดแทนกรณีทุพพลภาพ หากผู้ประกันตนได้รับบาดเจ็บจนทุพพลภาพ จะได้รับเงินทดแทนตามระดับความทุพพลภาพ 4. เงินชดเชยกรณีเสียชีวิต เมื่อผู้ประกันตนเสียชีวิต ครอบครัวจะได้รับเงินชดเชย 5. เงินชราภาพ เมื่อผู้ประกันตนอายุครบกำหนดเกษียณ จะได้รับเงินบำเหน็จหรือบำนาญชราภาพ ตามระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบ นอกจากนี้นะคะ ไม่ใช่แค่จะครอบคลุมเพียงอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยเท่านั้น แต่ประกันสังคมยังมีสวัสดิการดีๆ ที่มอบให้กับผู้ประกันตนอีกมากมายเลยค่ะ เช่น เงินสงเคราะห์บุตร เงินคลอดบุตร เงินทดแทนกรณีว่างงาน ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าประกันสังคมมีส่วนสำคัญในการดำเนินชีวิตของพวกเรามากๆ และนอกจากนี้ยังมอบผลประโยชน์ให้กับประชาชนเยอะแยะมากมายอีกด้วย เพียงจ่ายแค่ 750 บาทต่อเดือน หรือน้อยกว่าตามอัตรารายได้ของทุกท่าน ก็จะสามารถได้รับบริการที่ทั้งครอบคลุม และมีประสิทธิภาพมากมายขนาดนี้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมมาร่วมสมัครประกันสังคม เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองกันนะคะ